ก็ตอนนี้ วิ่งมาถึงสามร้อย สองกิโลนะครับ ผมกำลังจะเลี้ยวเข้าปั๊มนะครับ บนแผงหน้าปัดเนี่ยเกน้ำมันเนี่ยก็ ไฟเตือนแล้วนะครับเตือนมาสักพักแล้วแหละ ไปเข้าปั๊ม แล้วก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า มาลากุติ Madison หนึ่งห้าศูนย์คันนี้ จะ ใช้น้ำมัน กี่ลิตรนะครับแล้วก็จะได้อัตรา เฉลี่ยค่าสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกันครับ นะครับ สามร้อยสองจุดสาม ร้อยคำบอกเล่าก็ไม่เท่าสัมผัสด้วยตัวเอง สวัสดีครับเพื่อนๆ Rider Focus ครับตอนนี้ผมอยู่กับ Malaguti Madison หนึ่งห้าศูนย์ หลังจากที่ ได้มีการทำคลิปเรื่องของ Malaguti Madison หนึ่งห้าศูนย์ คันนี้ไปเนี่ยผมทำมาแล้วสองคลิปนะครับก็คือเป็นคลิปที่ ขับขี่ในเมืองตอนที่ได้สัมผัสครั้งแรกนะฮะ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งก็คือตอนนั้นขี่ข้ามเขาใหญ่ไป นะครับจากกรุงเทพข้ามเขาใหญ่ไปห้าร้อยกิโล นะครับโดยประมาณ ก็ได้รับการตอบรับ ที่ดีนะครับจากเพื่อนๆพอสมควรเลยทีเดียวแหละ แต่ ใน ตรงนี้แหละมันก็มีคำถาม มาอยู่คำถามหนึ่งที่มัน คาใจ ทั้งตัวผมเองแล้วก็ทั้ง เพื่อนๆที่ได้ดูคลิปที่ผ่านมาด้วยนะฮะ แล้วก็มันเลยจึงเป็นที่มาที่วันนี้เนี่ยผมต้อง มาทำคลิปตัวนี้นะฮะอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่ออยากจะรู้ว่า อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยของ Malaguti Madison หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์สัญชาติอิตาลีคันนี้เนี่ย จะมีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ กี่กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ ซึ่ง โดยตัวของเขาเนี่ย เอ่อเป็น automatic ที่มีน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กิโลกรัมนะฮะ นั่นคือยังไม่รวมเอาตัวผู้ขับขี่ด้วยอย่างผม หกสิบห้า นะครับสัมภาระอีกนิดหน่อยรวมๆแล้วก็ประมาณ สองร้อย นิดๆนะครับสองร้อยกิโลนิดๆในขณะที่ ถังน้ำมันของ Madison หนึ่งห้าศูนย์ คันนี้เนี่ยมีความจุอยู่ที่ สิบ ลิตร ถ้าเราประเมินคร่าวๆว่า เรา อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ย Madison หนึ่งห้าศูนย์ คันนี้ก็จะพาเราไปได้ถึง สามร้อย กิโลเมตรเลยทีเดียวนะฮะ แต่สำหรับวันนี้ ขั้นตอนในการพิสูจน์ในการทดสอบของผมเนี่ยก็ จะเป็นการขับขี่ ทั้งในเมืองแล้วก็ออกไป บริเวณ เขตปริมณฑลนะครับเขตชานเมืองนะครับซึ่งนั่นหมายถึงว่ามันจะมีการใช้ ความเร็วมี การใช้งาน เหมือนกับการใช้งานจริงทุกๆอย่างเหมือนกับที่ทุกคนใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเพียงแต่ว่า ระยะทางมันอาจจะมากสักนิดหนึ่งนะฮะ โดยที่วันนี้เนี่ยผมก็จะลอง ขับขี่ไปสัก สามร้อย กิโลเมตรโดยประมาณนะฮะ ก่อนเดินทางเนี่ยผมก็จะเติมน้ำมันให้เต็มถังนะฮะ หลังจากที่ขับขี่ไปได้ระยะทางที่ต้องการแล้ว ก็จะเข้าปั๊มแล้วก็เติมน้ำมัน กลับมาทดแทนส่วนที่หายไป แล้วก็จะได้มาคำนวณได้ว่า ในระยะทาง ที่ตั้งใจเอาไว้เนี่ย Malaguti Madison หนึ่งห้าศูนย์ คันนี้เนี่ย จะมีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่เท่าไหร่ และนั่นก็คือ สิ่งที่ผมจะนำมาบอกให้เพื่อนๆได้ทราบกัน เต็มถัง เก้าหนึ่ง เติมเต็มเลยนะไม่ต้องตัด
อ่าเต็มที่แล้วพี่
กำลังจะเลี้ยวเข้าปั๊มนะครับ บนแผงหน้าปัดเกน้ำมันเนี่ยก็ ไฟเตือนแล้วนะครับเตือนมาสักพักแล้วแหละ เหลืออยู่ขีดเดียวนะครับเหลือขีดเดียวก็เตือนแต่เดี๋ยวผมกำลังจะเข้าปั๊ม แล้วก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ว่ามาลากุติ Madison หนึ่งห้าศูนย์คันนี้ ก็เป็นนั้นว่าถือว่าสิ้นสุดนะครับสำหรับการทดสอบในวันนี้นะฮะหลังจากที่ผมให้เอา มาลากุติ Madison หนึ่งห้าศูนย์คันนี้เนี่ยออกไปขับทั้งวันเลยนะครับก็ จนได้ระยะทาง สามร้อยกิโลเมตรนิดหน่อยนะครับ แต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าที่ เห็นมาถ่ายจนมืดค่ำเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าออกไปตั้งแต่เช้าแล้วก็ขับจนมืดนะฮะ ก็คือ เมื่อเช้าเนี่ยผมก็ ใช้ที่ปั๊มเนี่ยแหละครับเป็นจุดศูนย์กลางแล้วก็ ลองวิ่งไป เส้นทาง นครปฐมไปศาลายานะครับ ก็ประมาณสัก เจ็ดแปดสิบ กิโลเมตรไปกลับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบโลประมาณนั้นนะครับที่เลือกเส้นทางนั้นเพราะว่าอย่างที่บอกครับตอนเช้าผมก็คือพยายามทำให้เหมือนกับการใช้งานจริงๆนะครับออกไปเนี่ยก็จะวิ่ง ผ่านเมืองนิดหน่อยนะครับผ่านการจราจรติดขัดนิดหน่อยก็ จะเป็นช่วงที่มีรถเยอะแล้วก็ช่วงที่มีรถเยอะเนี่ยมันก็ต้องมีการ ใช้คันเร่งเยอะใช้เบรกเยอะนะครับช่วงนี้มันก็จะเป็นการที่ บอกถึง การทำงานของหัวฉีดความแม่นยำของหัวฉีดนะครับใน Malaguti Madison ห้าสิบ เนี่ยว่าจะมีความแม่นยำในการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงได้ขนาดไหน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ในช่วงเย็น หลังจากที่กลับมาได้สักหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเนี่ยช่วงเย็นเนี่ยผมก็จะใช้เส้นทางอีกเส้นหนึ่งวิ่งออกไปทางสุวินทวงศ์ไปจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ช่วงนี้ก็จะมีถนนโล่งๆเยอะๆนะครับก็ นั่นคือทำให้เราได้ใช้ คันเร่งแบบเต็มๆหน่อยก็เรียกว่า ล็อกคันเร่งกันไปเลยนะฮะก็จะอยู่ประมาณความเร็ว ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณ ประมาณไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ตามความเร็วบนเรือนไมล์นะฮะ ก็เรียกได้ว่า เส้นทางเนี้ยทั้งไปทั้งกลับก็ประมาณอีกหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะครับก็ ใช้ความเร็วค่อนข้างสูง สูงกว่าตอนรอบเช้า นะครับแล้วก็ ใช้ความเร็วสูงนานๆด้วยนะครับเป็นระยะทาง ยาวๆหลังจากที่วิ่งมาทั้งหมดนะครับก็ได้ระยะทาง สามร้อยตอนที่ผมเข้าปั๊มเนี่ย สามร้อยสองจุดสาม กิโลเมตรนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่วิ่งมา ตอนที่จะแตะสามร้อยเนี่ยก็ บนแผงหน้าปัดเนี่ย ไฟ สัญลักษณ์รูปปั๊มน้ำมันเนี่ย มีไฟโชว์และเตือนแล้วนะครับให้เรารู้ว่าหลังจากที่เหลือขีดเดียวเนี่ยก็ให้เตรียมตัวเข้าปั๊มน้ำมันแต่ก็ ในตรงนั้นเนี่ยโอ้โหผมก็วิ่งมาได้อีกตั้ง ไกลพอสมควรนะครับ แล้วก็พอมาเติมน้ำมันนะครับ สามร้อยสองจุดสาม กิโลเมตรเนี่ยเติมไป แปดจุดสามหก ลิตรนะครับ ก็เท่ากับว่าเอามาหารกันเนี่ยก็จะได้ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ สามสิบหกจุดหนึ่ง กิโลเมตร ต่อลิตร ซึ่งนั่นถือได้ว่าเป็นอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงที่ประหยัดเอามากๆก็เรียกได้ว่านะครับถ้าเราใช้งานใช้งานโดยที่ไม่ได้ใช้ความเร็ว มากอย่างที่ผมขับที่ผมใช้ในวันนี้เนี่ย ก็จะไปได้ไกลกว่านี้อีกแล้วก็ที่สำคัญคือเติมไปเนี่ย แปดจุดสามหก ลิตรเนี่ยแสดงว่าในถังน้ำมันเนี่ย ความจุ สิบ ลิตรก็ยังเหลืออีกลิตรกว่าๆนะครับ แน่นอนว่า น้ำมันที่เหลือขนาดนี้เนี่ย ระยะทางจากกรุงเทพเชียงใหม่เนี่ย เติมไปแค่สองถังวิ่งสบายๆไม่มีปัญหาเลย นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดที่นำมาฝากกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆ Rider Focus ที่ มีข้อเสนอแนะมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วยังไงก็ฝากติดตามฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยส่วนในวันหน้าจะมีอะไรมาบอกกล่าวกันอีกนั้น คอยติดตามครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ